เคยไหมทำงานหนัก เก็บเงินแทบตาย แต่ใจลึกๆ กลับรู้สึกว่ามันยังไม่พอสักที ผมอ่านหนังสือ Die With Zero แล้วถึงกับต้องทบทวนชีวิตตัวเองใหม่หมดเลยครับ เพราะมันท้าทายความเชื่อเรื่องการเก็บเงินที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก หนึ่ง. เงินไม่ใช่ทุกอย่าง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้คุณใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะครับ แต่กำลังบอกว่าประสบการณ์ก็สำคัญไม่แพ้กัน ลองคิดดูสิครับ เงินที่คุณเก็บไว้ตอนอายุ หกสิบ อาจซื้อประสบการณ์ที่อยากทำตอนอายุ ยี่สิบ ไม่ได้แล้ว ตัวอย่าง คุณอาจจะอยากไป backpack ที่ยุโรปตอนหนุ่มๆ แต่พอแก่ตัวลงสุขภาพไม่อำนวยแล้ว เงินที่มีก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร สอง. Maximize positive memories การใช้เงินสร้างความทรงจำดีๆ มีค่ามากกว่าที่คุณคิด ลองนึกถึงทริปครอบครัวที่สนุกสุดเหวี่ยง หรือคอร์สเรียนที่คุณได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ความสุขเหล่านี้จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ตัวอย่าง ผมเคยเสียดายเงินที่จ่ายไปกับการดำน้ำดูปะการัง แต่พอนึกย้อนกลับไป มันกลายเป็นความทรงจำที่ผมเอาไปเล่าให้ลูกหลานฟังได้เป็น สิบ สิบ ปี สาม. Give early give smart แทนที่จะรอให้เสียชีวิตแล้วค่อยส่งต่อทรัพย์สินให้ลูกหลาน ลองให้พวกเขาตั้งแต่อายุยังน้อย ให้เงินช่วยพวกเขาตั้งตัว ให้โอกาสพวกเขาได้ลองผิดลองถูก บทสนทนา ผมคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าพ่อแม่ให้เงินดาวน์บ้านตั้งแต่ตอนที่ผมยังทำงานไม่มั่นคง ตอนนั้นผมเกือบไม่รอด แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ ผมขอบคุณท่านมากๆ สี่. Time decay เงินมีค่าลดลงตามกาลเวลา ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินเฟ้อนะครับ แต่หมายถึงคุณค่าของประสบการณ์ที่คุณพลาดไป ถ้าคุณรอเกษียณแล้วค่อยใช้เงิน คุณอาจจะเสียโอกาสในการใช้ชีวิตไปมากมาย เปรียบเทียบเหมือนไวน์ชั้นดี ยิ่งเก็บไว้นานก็ยิ่งอร่อย แต่ชีวิตคนเราไม่ได้เป็นแบบนั้น วันเวลาผ่านไป ร่างกายก็โรยรา ห้า. Know your zero เป้าหมายไม่ใช่การมีเงินเหลือเยอะๆตอนตาย แต่การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความสุขที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การวางแผนการเงินที่ดี ไม่ใช่แค่การเก็บเงิน แต่คือการจัดสรรเงินให้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของคน คำถาม ลองถามตัวเองดูครับ ชีวิตแบบไหนที่ผมอยากใช้ ผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะทำได้ สรุปง่ายๆ คือ การเก็บเงินสำคัญ แต่มันไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด จงใช้เงินเพื่อสร้างประสบการณ์ดีๆ ส่งต่อโอกาสให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมว่าเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ถ้าคุณอยากเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งกว่าเดิม ลองหาหนังสือ Die With Zero มาอ่านดูนะครับ แล้วมาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้าง เล่าให้ฟังหน่อยครับ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wealth Balance ไว้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องการเงิน ความคิดเปลี่ยนชีวิต และความมั่งคั่งที่ยั่งยืนจากภายใน